สบายดีเบิ้งเปิ้ลนะแม่
เป็นเหรอ
เปิ้ลแหละ
สบายดีทุกคน
นบ
นับดิ
นบแล้ว
สบายดี
สบายดีสบายดีทุกคนเลย <laughs> ทุกคนสบายดีเด้อน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของติ้ง Channel ทุกคน อันนี้คือล้านน้อยไทเกอร์แม่นเข้าปอย่างละ เข้าปอย่าง ยิ้มอยู่ <laughs> อนุบาลสามนะทุกคนนั้นอาย แต่ว่ามักเฮ็ดคลิปคนเดียวเลยทุกคน อ่า คือมื้อนี้โนติ้งไปส่งเครื่องออนไลน์เนาะพอได้นึงแต่ว่าอันกำไรที่ได้มันบ่พอค่าทุเรียนซะ <laughs> บ่เคยอันซื้อกินจักเทื่อแล้วเบิ่งคือน่าแซ่บอยู่เนาะก็เลยว่าอันลองซื้อเบิ่งอันนี้คืออัน แสนเจ็ดสิบเก้าพันทุกคนก็ประมาณแสนแปดสิบพันเนาะยังมีน้อยเดียวมาลองซีมึงเนาะบ่บ่สร้างเรื่องทุกคนมึงมันออกมาแบบนี้เลยเขาเจ้าอัน ไออำกองของเรา อันเขาเจ้าบ่สร้างแกะเนี่ยมันเละจะซีหมดเลยเนาะ ลอง ลองนะ ลอง เอาอันน้อยบ่ลองมึงนะแซ่บได้แซ่บ <laughs> ลาไทเกอร์ก็บอกกล้ากินเนาะแล้วคิดว่าแม่ เอาให้นางอย่างเนาะมันนึงนางอย่างมาลองซีมึง อืม เออมันมันอันเป็นอันเป็นวองวองแบบนี้เนาะเป็นแบบ อืม เซฟทุกคนส้มพอจึงมีคนมักกินเนาะ <laughs> ส้มราคาแล้วมันคือว่า หอมมัน เขาเจ้ามาค่ายอยู่ลาวมันโลหนึ่งเส้นเท่าไหร่วะเมื่อกี้ท่ามนะ โลหนึ่งเส้นห้าสิบเนาะ โลเส้นห้าสิบทุกคน แต่ติ้งบ่ฮู้ว่าอันอันนี้มันสายพันธุ์หยังเนาะเพราะว่าบ่เคยซื้อจักเทื่อแล้วก็บ่สร้างเลือกเนาะอันนี้มันให้มือกองเลือกเฮาได้ได้ไล่ดักแต่ว่ามันอันมันเนื้อมันบ่ลายมันเป็นแต่แกนหั้นนะแกนใหญ่ แกนใหญ่ๆลองเบิ่ง
กิน
ไอ้ก้อยก็ลองลองกินเบิ่ง แซ่บยังยังไม่แซ่บลองมั้งลองคำหนึ่งเบิ่งอืมลองเลย กัดกัดเบิ่งกัดเบิ่ง กัดเบิ่งกัดเบิ่งกัดเบิ่งไปกัดเบิ่งเอาเลย เอากันเลย เชียร์เบิ่ง เป็นจังไดรสชาติ <laughs> เอาคือบ่ยำ <laughs> บ่เคยกินเนาะเอาให้นาเลยนาซิมเบิ่งให้นาซิมเบิ่ง บ่มีให้กินนำเลยเนาะทุกคน
บ่กล้ากินเว้ย
ลองเบิ่งอายปิ่นกล้องนำเบิ่งอาย
เออครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
บ่แซ่บวะ
แซ่บแซ่บ
ดัง
แซ่บแม่น มันมันเนาะทุกคนเนาะส้มราคามาเลยแบบ มัน บ่มีเนื้อลายเนาะ
ทำใจมันไม่ทำใจ
เนื้ออิดเดียวเลยทุกคนผมติ้งของอันนี้บ่
อืมแต่แซ่บอยู่เด้อ
อืม อืม
อืม
ได้กินแล้วย่ำบ่
อืม
อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เคยกินทุเรียนเนาะแต่ว่า อืมแต่ว่าบ่เคยซื้อกินเองคือนึงไปกินน่ะมันก็เจ้า
เฮ้ยมานี่ลูก
อืม
อู้แซ่บกินแซ่บว่าอุ้ยถ่ายคลิปแล้วพลิกมาคลิปไป
เบิ่ง แซ่บบ่ แซ่บบ่โอ้แซ่บ ดีแล้วเนาะที่บ่มักกินแต่ว่าราคามันแพง กะทิสิวนะกะทิ กะทิ ด้วยหนึ่งแม่ อืม อันนั้นบ่กล้ากินทุกคน มีแต่น้ำหยัง <laughs> อยู่เหือนนี่มีปูกับยาเนาะแต่ปูยากินแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ อืม แซ่บ แซ่บเดี๋ยว
ไอ้เกอร์ไอ้เกอร์จับมานี่จับมา
กินเลย
อันสบายดี เอฟ ซี มาเด้อมากินทุเรียนน้ำเอ้ยมันนึงให้ตกซะบ่ได้กินนะ
เห็ดเบิ้ง เห็ดเบิ้ง <laughs> มาเบิ้ง
ไป
มาเบิ้ง สบายดี
สวัสดี
เอฟ ซี
เอฟ ซี
เอ๊ะ
ที่มากิน
มาพบกับไพ่มาพบกับไทเกอร์เป็นบอ
ทุเรียน มื้อนี้ไอ้เกอร์นุ่งเสื้อ
อ่ะ ไอ ไอเกอร์จะมาย่างมื้อนี้นะ
ทำสายว่าสิแม่
ไอเกอร์ไอเกอร์มากินทุเรียนให้ เอฟ ซี เบิ้งลองกินเบิ้ง
กินไหม
ลองกินเบิ้ง
กินไหมกินอันนี้ลูกเลยนะ
บ่ได้
ร้านเข้าอนุบาลสามเนาะทุกคนเนาะ ความปักเป็น แต่ว่าบัดเอากองมาทายแล้วบ่ปักเลย
กินไหม
กินบ่ได้วะนะ
เออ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  เอื้อ
โอ้ตายแล้ว
เอื้อ